สวัสดีครับพี่ผมTATKUNGนะครับนี่เราจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งเราจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับผมใน EP ที่ 151 หรือตอนที่ 151 นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่เราจะเป็นการที่พวกถังซานเขาแบบไล่ตะเวนล่าซื้อล่าประมูลแร่หินอะไรที่ต้องการมาเนาะแร่เหล็กแร่หินต่างๆนานาเนาะ แล้วก็เหมือนตอนท้ายคลิปไอ้พวกแก๊งสำนักวิญญาณยุทธ์อะที่ไอ้เวนนั่นอะ <laughs> นำทัพอะก็คือแบบเหมือนจะไปปล้นเขาอะมันนิสัยมันระยำมากเลยนะ แล้วก็แบบนั่นแหละถังซานก็ว่า ไม่เป็นไรครับ ปล่อยผมจัดการเองเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเก็บพวกมันให้หมดเลยนี่ เฟี้ยวจัด <laughs> ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะโอเคครับถ้างั้นเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่151
โอเค
เมื่อกี้ข้าดื่มน้อยแล้วนะเนี่ยดื่มแบบพยุงตัว
เอาอีกหน่อยนะ
เฮ้ยเจ้าดื่มไม่ได้แล้วยังจะพูดเด็ก
ทำไมวะ
คอยดูนะก็จะมอมเจ้า
โถ่เอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยดูนั่นเฮ้ยไปแล้ว
มา โอ้โหถังซานยืนอยู่ข้างบนแหละเห็นชัดเลยทีนี้ ไอ้พวกนี้ไม่รู้สึกถึงไอเย็นอะไรเลยเหรอวะ หรือมันคิดว่าอากาศตอนกลางคืนมันหนาวอุ้ย โดนเก็บไปแล้วหนึ่ง เหรอหรือว่าสองวะ เฮ้ยสองคนหลังมันเดินช้าๆปะ เฮ้ยคนหายไปอีกปะ มึงเดินไม่รู้ตัวเลยเหรอมึงหันหลังซะหน่อยไหม
อ๋อ
นั่นใคร
เรียบร้อย
กล้ามาขวางทางข้า พวกเจ้าไปดูสิ
ไม่มึงอะไปดูสิไม่มีใครอยู่เนี่ย
เฮ้ย ฮะ อะไรเนี่ย
เอาแล้วไง โอ้ ตายแล้วมึงอะ เรียบร้อย เก็บหมดเลยวะ เผาด้วยเหรอ สุดยอดว่ะ ใครอ่ะเมื่อกี้ ที่เดินมาตรงท้ายอ่ะ
โอ้โหจะดูสิ
ขณะเสียวอู่ไม่มีสติ ก็ยังรู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือดบนตัวข้า
โอ้
เอ้ย แค่คืนเดียวแม้แต่คนนำสำนักหลักก็ถูกกำจัดเกลี้ยง เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในแผ่นดินโตหลวงมาก่อน
นี่เรียกทวงคืนแทนสวรรค์ แต่พี่ซานสมบัติที่ข้าเอามาจากสำนักวิญญาณยุทธหลัก ทำไมเอาให้สมาคมช่างตีเหล็กล่ะ
มันคือเลือดเนื้อของชาวเกิงซิน ให้คืนชาวบ้านจะดีกว่า
อ๋อ
และเพราะทำแบบนี้
เข้าใจ
สมาคมถึงรับปากเอาสินค้าเมื่อคืนขายให้เราในราคา5 ส่วน
รวมถึง2 ชิ้นนั้น
<laughs> หลงหลงขอชื่นชมหน่อยสิว่าพลังป้องกันมันแกร่งแค่ไหน
อาจารย์ใหญ่บอกว่ากรออ่อนนี้ ถูกวิญญาจารย์ระดับต่ำกว่า60โจมตีมาหมดแล้วล่ะ
โอ้ โห
เฮ้ย อย่า กลัวมันระเบิด อุ้ย
นี่เป็นสมบัติหายากของแท้ เสี่ยวอ้าว อันนี้ของผู้ชายเจ้าใส่เถอะ
โอ้
พี่ซาน สถานการณ์เสียวอู่เหมาะสมกว่าข้า และผู้อาวุโสโหลเกาก็รับปากว่าจะทำเกราะอ่อนให้เราอีก ถึงตอนนั้นข้าค่อยเอาจากผู้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ฮัทชิว
อาวุโสก็ได้
เหมือนใครนินทา
เอ๊ะ ควรเรียกผู้เฒ่าโหลเกาได้แล้วล่ะ ท่านเป็นคนสำนักถังแล้วนี่
หยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อฮะ
อะไรอยู่อยากหยุดก็หยุด มีอะไรครับผม
โอ้ย
ท่านผู้เฒ่าโหลเกา มีอะไรครับ
เจ้าสำนัก ครั้งก่อนที่เจ้าบอกว่ารวบรวมโลหะสร้างพายุเข็มดอกสาลี่ได้แล้วคืออะไรเหรอ
ไอตอนชาติก่อนน่ะเหรอ้
โอ แร่เหล็กวันหวาดงั้นเหรอข้าศึกษากับไทฐานแล้ว ถ้าจะสร้างอาวุธนั่นอย่างน้อยก็ต้องมีแร่เหล็กวันหวาด2 กิโล และทั้งเมืองเกิงซินของเราไม่มีทางหาได้แน่นอนเจ้าหามาได้ยังไง
ฮะ ขนาดเมืองเหล็กยังหาไม่ได้เหรอ
แร่พวกนั้นปะปนกับเหล็กกล้า เท่าแก่ไม่เห็น แต่ผู้มีวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติ บังเอิญเก่งเรื่องการตรวจพิสูจน์
อ๋อนั่นเหรอ
แต่การสร้างเข็มดอกสาลี่ แม้ความแข็งของแร่จะใช้ได้ แต่ยังเหนียวไม่พอ ยังด้อยกว่าเหล็กวิสุทธิ์แร่มหาสมุทร
โอ้โหเจ้าสำนัก ตอนนี้ข้ามีความมั่นใจมากกว่า6 ส่วนว่าจะสร้างสุดยอดอาวุธลับนี้ขึ้นมาได้
ผู้อาวุโส
โอเคถือว่าสูงมากอยู่
ข้าเข้าใจท่านดี แต่เหล็กวิสุทธิ์นี้ไม่หลอมละลายด้วยเปลวไฟใด ทำได้เพียงตีให้เข้ารูปเท่านั้น
ต้องทุบอย่างเดียวป่ะ
และความสามารถเราตอนนี้
<laughs> คนตีจะหนักใจอ่ะ
ยากที่จะสร้างมันได้
เกรงว่าคงมีแต่นายท่านในตอนนั้นที่จะทำมันได้
พ่อหลังสัตว์เป็นโคตรโคตรโหด
เรื่องนี้เนี่ยให้ข้าจัดการเถอะ ผู้เฒ่าโหลเกา ข้าจะช่วยหาผู้ช่วยที่เหมาะกับท่าน ขอเพียงมีแร่วันวาด ก็สามารถสร้างอาวุธลับเพียงหนึ่งเดียวของสำนักถังได้ บัวพุทธพิโรธถัง
อ่า
หากผู้เฒ่าโหลเกาหลอมเข็มดอกสาลี่ขึ้นได้ การมีอยู่ของสองอาวุธนี้ จะเป็นการช่วยเพิ่มลูกตุ้มหนักๆให้สำนักถัง นับวันยิ่งใกล้วันคัดเลือก7สำนักใหญ่ใหม่ ความก้าวหน้าของสำนักต้องเร่งหน่อยแล้ว
สำนัก เหรอ มันดูเปลี่ยน ไปเยอะไปจากตอนแรกๆอ่ะดูเหมือนแบบ
สำนักถัง
นั่นแหละเป็นการสร้างสำนักถังเลยคนเนี้ย
เจ้าสำนัก
สร้างเร็วเหมือนกันเนาะ แล้วก็ดูไปดูมาเมื่อกี้มันออกแบบคล้ายๆแบบเหมือนสำนัก
ท่านผู้เฒ่ารู้ได้ยังไงว่าข้ากลับมาแล้ว
เก่าของถังซานปะ
เจ้าสำนักอย่าลืมความสามารถตระกูลจอมปราดเปรียวสิ ตอนนี้ในเมืองเทียนโตล้วนมีคนในตระกูลของข้าคอยตรวจตรา
โอ
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นย่อมต้องรายงานต่อสำนักทันที
้
ตระกูลตะเกินอะไรกัน ต่อไปเราคือสำนักถังต่างหาก
เออเรียกเป็นหน่วยเดียวเนาะ
สำนักก่อตั้งแล้วหากพูดว่าตระกูลอีก ก็คงไม่เหมาะ
โกรธนะเนี่ยจะโกรธนะ
การไปเมืองเกิงซินได้กลับมาหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุด
ขอโทษที
คือเราเชิญผู้อาวุโสเทพตีเหล็กกลับมาด้วย ท่านนี้คือผู้เฒ่าโหลเกาท่านเป็นประธานสมาคมช่างตีเหล็กแต่ตอนนี้เป็นผู้เฒ่าสำนักถัง
เจ้าสำนัก เดินไปคุยไปดีกว่ามา
<laughs> อ่ะ
เราจะได้เห็นผลงานของเราในช่วงนี้
โอ้ย
เมื่อกี้เห็นข้างนอกแวบๆแล้วมันโอ้ตรงนี้สวยนะ มันมีแบบคล้ายๆกับ
โอ้โห
ฐานรอบที่แล้วของถังซานอะ
นี่มันใหญ่เกินไปแล้วนั่นเนี่ย
<laughs>
นึกไม่ถึงว่าแรดเฒ่าของเราจะสามารถสร้างสำนักสำเร็จแล้ว
สำนักถังที่ถูกสร้างตอนนี้สามารถจุได้ 1,500 คนและยังสามารถขยายไปตามการพัฒนาด้วย
โอ้โห
โอ
เจ้าสำนัก
้
การก่อสร้างสำนักถังถูกแบ่งออกเป็น5เขต ออกตกเหนือใต้แบ่งเป็นที่พัก4ตระกูล
อ่า
พร้อมจวนเจ้าสำนักที่อยู่ตรงกลาง
โอเค
สิ่งก่อสร้างทั้งหมดนอกจากเสริมให้มั่นคงแล้ว ยังได้เพิ่มจุดยิงอาวุธลับไว้ด้วย
โอ้โห
เพียงสำนักถูกลอบโจมตีลาวิญญาจารย์เข้าประจำตำแหน่งรบได้ทุกเมื่อ
ตระกูลจอมป้องกันสมเป็นเทพวงการก่อสร้างเวลาสั้นแค่นี้ก็ยังสร้างได้ใหญ่โตมโหฬาร
จริงไปไม่กี่วันเองมันอ่ะ
เสียดายที่ไม่ได้ปรับแก้กำแพงด้านนอกมากนะ ไม่งั้นข้ามั่นใจว่าข้าต้องสร้างให้เป็นป้อมปราการได้แน่
ท่านผู้เฒ่า ท่านทำดีมากแล้วครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ควรประกาศเรื่องของสำนักถังตอนนี้สี่ตระกูลเดียวเป็นดั่งรากฐานของสำนักต่อไปยังต้องขอให้พวกท่านช่วยกันทำให้สำนักถังเจริญรุ่งเรือง
อ่า
เฮ้ยเจ้าสำนัก ไม่ต้องเกรงใจเราหรอก สำนักถังจะเป็นเช่นไร ยังต้องให้เจ้านำทาง
โอ้สวย สุดยอดเลยว่าสร้างได้ยังไงวะท่าน
ข้ามีเรื่อง
อันนี้ ที่ประชุมระดับสูง
อยากจะหารือกับผู้เฒ่าทุกท่าน ข้าอยากให้สี่ตระกูลเดียวเปลี่ยนชื่อ รวมทั้งจัดแบ่งหน้าที่ตามความสามารถ
เจ้าสำนักช่วยพูดให้ละเอียดหน่อย
แผนของข้าคือจะให้สี่สำนักเดียวเปลี่ยนเป็นสี่หอ ให้ผู้เฒ่าเป็นหอแต่ละหอ ตระกูลจอมทำลายเปลี่ยนชื่อเป็นหอยา
หอพิษเหรอ หอยะ
คุมการกลั่นยาและการป้องกัน หอพลังหลอมอาวุธลับเป็นหลัก
อ่า
หอป้องกันคุมการป้องกันและก่อสร้าง หอว่องไวคอยสอดแนมและรายงาน
อืม
ผู้เฒ่าโหลเการับหน้าที่สร้างอาวุธลับของสำนักถังข้าเชื่อว่าอาวุธลับของสำนักในอนาคตหากมีชื่อโหลเกา ล้วนเป็นอาวุธระดับเทพ้
โอ
ได้ตกลงตามนี้
<laughs> ให้สลักชื่อเลยนะ
แล้วก็ เพิ่มหอต่อสู้ศัตรูภายนอกให้หมาหงจิ้นคุม
ข้าเหรอ
โอ
จัดไป
้
ส่วนงานธุรการ แบ่งให้เอ้าซือขากับนิ่งหลงหลงสุดท้าย ข้าคุณบอกสถานะของนางให้พวกท่านทราบ เสี่ยวอู่ คนรักของข้า นางเหมือนมารดาข้า
ฮะ
เป็นสัตว์วิญญาณแสนปี
เออ
อ๋อ
อึ้งกันสิ
ช่วยข้า นางเลิกบูชายัน ดีว่าสมุนไพรขั้นเซียนช่วย นางถึงเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง
อืม
แต่วิญญาณของนาง กลับเป็นตาบูชายันรวมไปทักษะวิญญาณที่6ของข้า
อืม
โอ้ย
อืม
ทุกท่านตรงนี้นอกจากเสียวอูเราเป็นหอหารือ
อืม
เรื่องใหญ่ของสำนัก จะหารือร่วมกันลงคะแนนตัดสินคนละคะแนนทุกท่าน
เข้าใจเข้าใจ
คิดเห็นยังไง
เจ้าสำนักจัดการได้เหมาะสมแล้ว
ถอยไปดีเนาะ
ข้ามีเพียงความเห็นเดียว ข้าคิดว่าสิทธิ์ของเจ้าสำนัก1 คะแนนมันน้อยเกินไป
สองเลยไหม
ข้าว่า เจ้าสำนักควรมีสิทธิ์ลง2 คะแนน
เออ
ถือว่ารวมของแม่นางเสียวอูด้วยก็แล้วกัน อีกทั้ง เจ้าสำนักก็มี1 สิทธิ์ไว้คอยคัดค้าน
โครงสร้างและการแบ่งงานทั้งหมดตอนนี้ชัดเจนแล้วสำนักก็จะได้ขับเคลื่อนสักที ถึงตอนนั้น ต่อให้สำนักวิญญาณยุทธมาพบสำนักถัง ก็ลงมือไม่ได้ง่ายๆ
พูดถึงสำนักวิญญาณยุทธเจ้าสำนัก คนของเราพบว่าช่วงนี้ในเมืองจู่ๆก็มีวิญญาจารย์เข้ามาอย่างน้อย1,000 คน
ฮะ ทำไมเยอะนัก
อืม
รู้ท่าในเมืองจะเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เอางี้ เสี่ยวอ้าวเจ้ากับหลงหลงกลับสำนักหอแก้วไปหาท่านอานิ่งข้ากับเจ้าอ้วนจะไปโรงเรียน
โอเค ไอเสีย
เมืองเพลิงซิน
มันต้องวางแผนอะไรแน่ๆ
ถังซาน กำชับลงไป ลงมือก่อนกำหนด
โห คิดทำอะไรจริงๆดินี่แค่พูดเล่นๆนั่นเนี่ย พวกนี้แม่งไว้ใจไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ผู้ทหารม้าไม่มีใครแต่งตัวสูงสักทำไมถึงกล้ากลางขนาดนี้
หรือว่าพวกเขาทำภารกิจด่วน
เจ้าอ้วน
ฮะ
รีบไปดีกว่า ไปดูสถานการณ์โรงเรียน
ได้
โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งตอนนี้เขาก็สร้างสำนักของถังซานแบบโอ้สมบูรณ์แล้วนะเรียกว่าสมบูรณ์ได้เลยนะตอนนี้เนาะในแบบจำนวนคนเท่านี้นะ ดูสวยมากแบบสวย <laughs> สวยเกินแบบ ไม่คิดเลยว่าใช้เวลาแค่แบบไม่กี่วันจะสร้างมันมาได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยสมแล้วที่แบบเป็นแบบอันดับหนึ่งในการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเชื่อมือได้เลยเนี่ย แล้วก็มีตรงท้ายที่เมื่อกี้ทหารม้าเหมือนจะรีบไปทำภารกิจอะไรสักอย่างเนาะหรือแบบมันดูรีบมาก <laughs> ควบม้าไปอย่างเงี้ยเลย แล้วก็ไอเสียที่มันวางแผนแบบเจ้าเล่ห์แบบเงียบๆมันมาเงียบๆแต่แบบมัน มาแต่ละทีแบบมั่งหน้าสงสัยทุกตอนนั่นเนาะ โอเคซึ่ง โอ้ตอนนี้ก็จะมีประมาณเนี้ยเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากตอนต้นคลิปที่ถังซานแบบเก็บไอ้พวกนั้นหมดเลย โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย